สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ที่รับชมอยู่ตอนนี้ เอาเข้าเจ้าประชุมสีใดเฮาคือ
กำลังมา
บ่ได้ประชุมนำเขาติ
มันตอบตื่นไป
เอาอีกแล้ว สู้นี่
ตอนนี้อีโนตเฮ็ดป้ายแล้วเด้อีโนต
โอ้ย ยังไม่มีใครมาเลย อาจูขออนุญาตไปกินลูกชิ้นทาก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ
อะไรครับ กินข้าวมาหรือยัง
ยังเลย เดี๋ยวพี่ไปหาลูกชิ้นกินนี่แหละ ร้านเดิมนะครับ ร้านเดิม ตอนนี้น้องทรายยังบ่ทันมานะครับ น่าจะจักหน่อย เพราะน้องทักมาชวนไปกินข้าวอยู่นะครับ ร้านหมูกระทะ มาแล้วครับ เอาอันนี้กรอบอะไรบ่พี่เปิ้ง
วางไว้เลยวางไว้เลยวางไว้เลย
อยากกินฮอทดอกแดงทอดกรอบ
ปีผักก็วนชูกำลังอะ
ๆอะไรแบบว่าไงกัน มีเกี๊ยวด้วย เนี่ย
มันดี สีเหลืองๆมันดี
ย่างก็ค่าลูกชิ้นแล้ว ร้านนี้ นี่นะครับป๊าด ผลไม้ อันนี้ขึ้นยกเหมาร้านเลยป่ะพี่จอน
โอ๊ย แมน
อ๋อ
บ่เมาแล้วแต่ว่าแถมให้เลยเพราะมันจะไปเอารถใหม่มา
อ๋อ ครับ
บ่ไปหลาย มันเหลือหลายอยู่มันได้ประมาณอยู่สองร้อยกว่าบาทกับแถมให้เลยเดี๋ยวนี้ เออก็เลยถูก อาจับนะใช่ไหม
ครับ
อ่ะปิดลุงปิดลมก่อน ยาของ ยาไทยลูกกอครับเลย
อืม จากไหนครับน้องต้นหลิว
จากแม่พาเดนมาร์กค่ะเหมาพี่จอนสองพัน
อืม ป๊าด
สองพันผลไม้
บอกว่า แม่ให้มาสองพัน
เออ
เหมาของร้านพี่จอนแจกเด็ก
อ่า
มันเลิศ
ขอบคุณแม่พาจากเดนมาร์กด้วยนะครับ
มีแบบโฟกันพร้อมได้ว่าร้านพี่จอน
นี่แหละบอทันก็ว่ากันเตรียมน้ำ
อืม
เออ
ทันก็จะได้ทันอยู่วางแรงอยู่เนาะ
เออ
ก็รีบผลไม้ดีกว่า
ตอนซื้อถุงขยะมาใส่ให้น้ำเด้อ
ถุงขยะกับนี้จ้าถุงขยะกับนี้จ้า
คือบอกเมาเมาค่ะของแน่อยู่
ซื้อมากันจ้าถุงขยะจ้าว่าต้องห่วงมีค่ะ
อืม เอาหนูก็จะลืมไทยคือกันไทยจ้ะ
เออเอาทายทายทายให้เบิ่ง ป๊าดสองพันมีแตงโม มีแคนตาลูปฝรั่งแล้วก็มะม่วง
ม่วงมีสองแบบคุณเด้ปะ
จุกจุก มะม่วงมีสองแบบบ่
แม่น
มีแบบอัน
แบบแช่บวยกับไม่แช่
แช่บ๊วยกับไม่แช่บ๊วยอืม
แม่น พี่อาจูเอาแม่
อ๋อ
มันเจ้าของอีกไม่หนึ่งมันบอ
ครับ
เนี่ย
ขอบคุณครับ
นี่มาให้ลูก
มืดเลยบ่พี่
เอาตามสบายเลยค่ะ
<laughs> อืม
นี่แหละจะเก็บอันนี้
ถ่ายคลิปก่อนสิเธอ
หาคลิปแป๊บนึง
ใครเรียกเนี่ย
แม่พาเดนมาร์กค่ะ
เอามาใส่แต่ละถุงว่าใส่มาถึงหยิบไปเบิดบ่รอดเพื่อเทียบฉัน
ซื้อน้ำแน่ ซื้อน้ำนะจ้า
อย่าเฝ้าใจอย่าเฝ้ากินน้ำในข้างล่างนี่ กองอย่าง
อ่ามันแค่แม่
โอ้ยเอาเล่นจนเมื่อยเลยนี่ เนาะมันอยู่ข้างล่างแหมเดี๋ยวเด้อป้า
จะไม่แผ่นเพชรยา
ได้แล้ว
จะซื้อ
ใส่ได้ไหมหุ่นเท่ากันเนาะ
พี่น้องเบิร์
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำคุณแม่เฮงปังปัง
หลายแห้งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงละสามสิบนะคะตามที่สั่งอันนี้ถุงละยี่สิบห้านะคะแตงโมแล้วก็ฝรั่งยี่สิบห้านะคะแล้วก็ฝรั่งยี่สิบห้าแล้วก็มะม่วงถุงละยี่สิบบาท
นะคะ
สิอ่านอ่านกันครบเนาะ
พี่น้อง ก็แถวค่ะพี่น้องพี่น้องเบิ้งผม
อืม
ไม่ปอด
มาแล้วพี่น้องเริ่มมาเลย
ขอบคุณแม่ๆนะคะ
ได้โปรดกินยัง
แตงโมค่ะ
จัดมาประจัน
ขอบคุณแบบ แตงโมขอบคุณ
นะครับ แม่พาจากเดนมาร์กนะครับ เป็นเหมาผลไม้
พี่แท้หนูฝากซื้อ
แจกน้องๆแดนเซอร์นะครับ
กล่องให้หน่อย ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเตรียมผ้ากัน
ได้ฮะ
ก่อนตื่นกับสีแดง
วงหนึ่งกินไม่ได้ได้ไหมนี่
ได้สิ
ได้หมดใช่ไหม
เอาอะไร
พี่เอามะม่วงแช่บ๊วยครับ
ใครคิดไปนี่
ขอบคุณคร
เดี๋ยวัไปนะ
บ
เอาเจลอยู่บอก
เอาแจวน้ำ
บ่ต้องเอาดอก
อ่ะแจกเลยเตะแจกเลยหลิวกิวแจกเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แจกเลยเอาอะไรคะ
เอาอย่างนะ
แตงโมไม่ไปพูดแจกก่อน
แตงโมเอาเอามาให้ ตอนน้ำตรงนี้
ฝรั่งมีนะคะเชฟบวยมีสดค่ะ
เอาอย่างกา
ม่วง
มะม่วงหยัง
เอาม่วงสดเลยแช่
โอ้
แช่ไป
แช่จริงเลยไม่ให้ละแช่
พี่มินูเอาอะไรคะ
ได้ได้แม่ทั้งสองเอามาโหลดใช่ไหมเอามาต่อก่อนเลย แก้วเนี่ยตะบะฮงมันหวาน อยากหวาน เอาตัวเล็กแช่แม่ ตัวน้อยยังไม่ได้แซ่บ
ต้องโยก
ก้อนมาก้อน โอ๊ยเอาสดค่ะม่วงสด
ฮะ
ชื่อเบบี้
ฉันจะลุกค่ะ
อาจูไงเพชรบ้านแพง
อันนี้เป็นจากแม่ฮักน้องฮักแพงนะคะพี่น้อง
โอ้ใจไม่ทำบ้านนอกแพงอีกแล
แม่ฮักน้องฮัก้แพงอีกแล้ว
ว
อืมขอบคุณแม่ฮักน้องฮักแพงนะครับ
อุ้ยไม่พาเอามาหยิบไปเลย
เฮ้ย
ฮะ
สีแดงที่เป็นรูปกูไฟนี่หรอ
แค่แบบสด
นี่หรอ
ใช่
เอาอะไรกัน
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
เขามากินแบบม่วงเปรี้ยว
เฮ้ย ขอแตงไทยให้พี่ขวัญหน่อยค่ะเอาแคนแตงแตงแคนตาลูป <laughs> ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้อง เพื่อนเพื่อนกัน
พี่ขวัญทักมาบอกเอาไว้ให้แม่ครับ
แตงโมเหลือจ้า
แม่หันมามีคนเอาไปให้แล้ว
จะเขียนสีน้ำเงินไว้หรอ
เอาเลย อ่ะ
น้องมะนาวกำลังมานะครับ น้องมะนาวรู้แล้ว
เอาผลไม้เด้อ
เอาอะไร
มานะ มานะ
มึงก็สอนนี่ สองวงไหมคะ
มานะ
ไม่
แตงโมให้คนนี้นะ แตงโมให้ปลาเนี่ย
พี่เอง
เอาคนนี้ได้ไหม
<laughs> มานะ
เอาคนนี้กลับมาได้ไหม
มาเอาผลไม้เร็ว
จากแม่ฮักน้อง
มีใครแจกเนี่ย
มามานั่ง
นะฮักน้องฮักแพง
โอ้ยอยากกินบักม่วง
เร็ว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 
เอาม่วงสดประมาณนั้น
ทำไมไม่เห็น
เลือกเอาเลยเลือกเอาเลยมีแตงโม
กินมะม่วง
ตัว
แตงโมคู่ไก่เนี่ย
ได้ละเอาอะไร
เอาแตงโมก่อน
แตงโมหมดแล้วเหลือถุงเดียว
พี่บอกว่าหนูสิกินหยังพี่เลยว่าได้เอาไปให้ ให้มาเลือกเองเลย
มะม่วงเอาแช่หรือสดจ้า
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
เอาเอามะม่วงแช่อิ่ม
จากแม่พาเดนมาร์กแม่ฮักน้องฮักแพง
ครับ
อ๋อแม่ฮักน้องฮักแพงครับขอให้แม่แม่ย่องย่องยิงยิงขึ้นไปเด้อแม่เด้อ
สาธุครับ
คิดสิ่งใดสมปรารถนาเด้อแม่เด้อ
นบแล้วแม่ทั้งคน
คืนเงินให้เป็นเงินคืนทองให้เป็นทองเลี้ยงลูกยิ่งให้เตรียมผ้าง่ายเลี้ยงลูกไส้เตรียมผ้าเข่า
เรียกฝรั่งแช่มะม่วง
สะอ้อน
ให้ถือเรียกรางวัลที่หนึ่งถืออะไรกับแบงน้องมานาพร้อม
เอาสดหรือแช่
เนาะ บักผลไม้คาบหนึ่งของแม่นี่
ไม่ได้แช่
ผลไม้คาบหนึ่งของแม่นี่ต่อชีวิตเท่าไหร่อยู่เด้ไม่เมื่อยมาเฮากินจังซี่
มาเนาะ แม่นครับ
ขอบคุณ
เดี๋ยวตัวของเปรี้ยวกับฝรั่ง
หาหลักหายทั้งสอง
อืม
พี่อาจู พี่อาจู
ครับ
ขอบคุณกระเป๋าจากแม่ฮักขอนแก่นด้วยครับ
อืมสวยสวย พี่ยังไม่ได้ใช้เลยของพี่สีฟ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันเลยครับพี่
นี่มันเป็น แมสเดียวกันไง
อืมมันแบบ
สีน้ำตาล
มาเอาผลไม้นะครับ
คนละถุงค่ะ
พิมพ์เลย
บักแก้วคือเข้มคืออันแก้วคือเข้มคือไม่ไงสวยแท้ ว่ามันเข้มเรื่องนั่น เข้มเรื่องขี้งกนี่แม่
แซ่บบ่ บักสมนะ
<laughs>
หยิบไปเลยนะ หยิบเอาเลยค่ะหยิบเอาเลย เหลือแค่นี้ค่ะหมดเลย
หยิบเอาเลยเหลือแค่นี้ครับ
อืมหมดแล้วครับ
แซ่บปะ
เอา
สามถุงสุดท้ายครับ
หยิบเอาเลยนะคะหยิบเอาเลย
สามถุงสุดท้าย ถุงสุดท้ายจะเป็นของใครถุงสุดท้าย
มะม่วงสดถุงสุดท้าย
เบิดแล้ว
หมดแล้วยัง
เหลืออยู่ถุง
เหลือถุงสุดท้าย
เหลืออยู่ถุงหนึ่ง
เออ
มอบให้เสด็จแม่ได้ไหมคะ
ครูไก่ปิดจ็อบครับ
จากไหนนี่
จากแม่ฮักน้องฮักแห้งค่ะแม่พาเดนมา
ขอบคุณแม่ฮักน้องฮักเพลงนะคะสำหรับผลไม้เป็นบอก
ครับผม
เรียกทั้งวงเลยเป็นบอกบอย
ทั้งสองวงให้ได้
ปัง เลือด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 
ได้ทั้งสองเลยหลายแห้ง
ปะหนึ่งสองเอาพูดได้กินวะนี่
ได้กินค่ะ
ได้กินได้กิน
ถ้าจะได้กินไป
หาก่อนเอาแล้วมาหน้าสีเหลืองก่อน
วงหนึ่งกลับมาเอาแล้ว พอดีละพี่กับซียูทุกสี เตรียมตัวที่จะเดินทุกสี
หมดหรือยังครับ
หมดแล้ว นี่ไปกินน้ำประทานไม่อย่าง